Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
สวัสดีกันด้วยครับผมเจอวันนี้เรามาอยู่รายการ RPG เมื่อมาอยู่ผมแก RPG ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะ มาอยู่เซิร์ฟ mod กัน part ที่2แล้วแต่ไม่ใช่เซิร์ฟเดิมนะเซิร์ฟใหม่อ่ะ เซิร์ฟนี้ชื่อเซิร์ฟว่าอะไรเราไปดูกันโอ้โหสุดสปาแบบคลาสสิกแล้ว เชี่ยอะไรวะนั่นโอ้โห เรามาดู แหลกด้วยเซิร์ฟชื่อเซิร์ฟ MC โอ้โหเสียงปืน มันไม่ยิงปืนอะไรแถวนี้เนี่ยหวัดดี Hello อยากได้โอ้โห ไอเทม1ชิ้นต่อ150ทูนนะจ๊ะ อะไรเนี่ย มีแบบเอาคลิกขวาซื้อ ทำไมต้องตีกูด้วยทำไมต้องตีกูด้วย ไม่มึง นี่มึงนักเลงใช่ไหมมึงตีกูเงี้ยมึงนักเลงมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วมึงทำแบบนี้กับกูมึงพลาดแล้วมึงไม่ได้มาหาเรื่องมึงเลยนะ นะครับ รู้สึกตัวเกมจะเป็นแบบเซิร์ฟ mod ที่แอดมินเป็นคนทำนะมันหากูแล้วตอนนี้มันจะเอากูให้ได้ใช่ไหมอยากเจอก็ท้าเดี่ยวได้ไม่ต้องเป็นใครทักเฟซ แป๊บ กลับมาโอเคมาแล้วครับผมโอเคนี่เป็นเซิร์ฟ mod นะครับเดี๋ยว IP เหมือนเดิม ใต้ description อะไรเนี่ย แล้วทำไมพวกมึงต้องโอ้โหกูโคตรสงสัย นะครับนี่คือไอเทม นี่คือไอเทมนี่คือไอเทม ขอจำลองให้ดู ตามนี้นะโอเค โอเคครับตรงนั้นเป็นจุด enchant ตรงนี้เป็นคุกตรงนั้นเป็นคุกนะเซิร์ฟก็เจ๋งอยู่ แต่ไอ้ล็อกบี้มันรู้สึกมันจะซ่าหรือเปล่าผมมันอะไรเนี่ยนี่คือทางขยะเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะเจะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ อย่างนี้นี่เองนะ เอาเงินเอาเงินนี่คือตรงเงินนะไอ้เหี้ยนี่โหดอ่ะซาดิสไอ้สัตว์ซาดิสซาดิสไอ้มึงฮะซาดิสฮะ อะไรเนี่ย สวัสดี สวัสดี มึงไม่คิดจะเอาพวกนี้ไปแลกให้หน่อยเหรอ ขายชุดสวัสดี ฮัลโหล เฮ้ย ทองเหรอ ไอ้นักเลงนะมึงเดี๋ยวเจอกู ว่าจุดว้าแม่งเป็นเรือหมดอ่ะเห็นไหมว่าแล้วทุกเซิร์ฟครับ เซิร์ฟผมจุดว้าก็เป็นเรือเหมือนกันนะ ร้านรับซื้อแหละอะไรอ่ะ อ๋อแร่พวกนี้มาแร่เฮ้ยหวัดดีทำไมนายถืออันนี้ข้างหนึ่งอันนั้นข้างหนึ่งอ่ะ อ๋อเข้าใจมันเอ้ย welcome to my mint shop เอ้ย ไม่มีอะไรเลย what the fuck สวัสดีครับ คือคุณผู้หญิงครับ ทำไมแมปมันสวยดีนะครับแต่ผมสงสัยอย่างนึงคือ เอ้ยอะไรอ่ะแอดมินเหรอเอ้ยช่างแม่งอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนั้นไม่หยุดกูเอ้ย ช่างแม่งอะไรอ่ะเดินทางโดยสวัสดิภาพ Hello KFG ไปครับ อะไรเนี่ยวาร์ปอยู่ด้านล่างแล้วนี่อะไรวะ อ๋อเฮ้ยโอ้โหเอ้ยเออ รู้สึกพวกมึงจะนักเลงกันมากเลยนะ มันไม่ได้ล็อก world แน่นอนครับเชื่อผมครับเราจะลองออกจาก world ครับ นะ เยี่ยมเลยแล้วบัตรอะ เยี่ยม92นะ92ใบ
92ใบ
เออ
95ไม่ได้สอง
ขอ permission arena โอ้ยแต่แล้วกูบอก92ใบ90 90โอเคไปไกลไป
ก็บอก92
มึงบอกเอามาให้2ใบกูงงเข้าใจปะ เอาตีนไหมน้อง อะไรเนี่ย โอ้ นักเลงเยอะว่ะเซิร์ฟนี้แม่งอะไรเนี่ย สัตว์เลี้ยงฟาร์มสัตว์เลี้ยง โอ้ ต้องใช้เพชรแลกเงินเพชรแล้วว่า เซิร์ฟก็ดูเฉยๆง่ายๆดีก็สวยอยู่นะ เฮ้ย เอสเจ๋ง นี่แหละเซิร์ฟ mod ต้องเป็นอย่างนี้แหละถูกแล้วเดี๋ยวผมจะทำเซิร์ฟ mod อีกไม่นาน ไม่นานก็รออะไรอ่ะคือจุดว่า แล้ว เส้นแดงๆคืออะไรครับ มีเงินด้วยมีเงินเอามาทำไมไม่รู้ เส้นแดงๆคืออะไรสงสัยมีอะไรให้ถามนะ เริ่มซอยกันได้เลย ไป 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 ยังมีอยู่ ไป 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 ทับ TPAC TPACCEPT มึงมาทำไมเนี่ย มึงมาทำไม จะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรเนี่ยโอ้โหยินดีต้อนรับนั่นเองจะ What the fuck say มึง TPA มาใหม่มากูจะไปไกลๆกัน กดดิ
พี่บอก
มึงกะจะซื้อมาทำไมมึงจะเอาโปรแกรมไปทำไม
แต่อยากเขียนเอาไงหรอ
แป๊บนึงโอเค เฮ้ยปิดไฟ Hello Kate Hello Hello ปิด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 เปิดเปิดเปิดปิดเปิดปิด ลงไปวับ โอเค โอเคนะคุณผู้ชมวันนี้ก็หมดแล้วแหละเซิร์ฟก็เล็กๆแต่ก็ใช้ได้เนี่ยก็แจ่มอยู่ แอดมินคงต้องทำเรือเยอะแน่ผมเดาไว้แล้ว รู้สึกจะขุดดิน ไม่ได้เพราะมันปิดอันนี้ได้แล้วแต่มันก็ออกไปได้เหมือนเดิมเพราะมันแค่ล็อกให้ arena ตรงนั้นนิดเดียว ก็เดี๋ยวผมบอกแอดมินจัดการเลย ยอดปิด PVP เรียบร้อยโอเค อะไรเนี่ย enchant enchant อะไรไม่ enchant I don't know enchant โอเคนะคลาสแม่แฮ่แฮ่ ฆ่าตัวตายแป๊บ แงกเอ้ยยังไม่ตาย อะไรอะ โอ้โหมาแลกเหรียญอะไรตรงนี้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะบ๊ายบาย บ๊ายบายครัช ยูฮู